เรื่องมันเริ่มจากเรือรัสเซียลำหนึ่งค่ะ ที่กำลังล่องอยู่ในทะเลบอลติก เหมือนนักล่าที่เคลื่อนไหวในเงามืดเลย
ครับผม
แต่แค่พริบตาเดียว สถานะก็เปลี่ยนไป จากผู้ล่ากลายเป็นผู้ถูกล่า ถูกหน่วยยามฝั่งฟินแลนด์เข้าล้อมจับ
อืม
แต่นี่ไม่ใช่แค่การตรวจค้นธรรมดาธรรมดานะคะ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่กำลังจะปิดตาหน้าต่างสู่โลกตะวันตกของรัสเซียที่เปิดมานานกว่า 300 ปี ภายในเวลาแค่ 13 วัน นาโต้ได้พลิกกระดานทั้งกระดาน เปลี่ยนทะเลบอลติกให้กลายเป็นห้องขังที่ไม่มีทางออก ถ้าอยากติดตามเรื่องราวที่พลิกโฉมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแบบเจาะลึกอย่างนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆค่ะ เอาละค่ะ เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กัน วันนี้เรามีข้อมูลที่น่าสนใจมากเกี่ยวกับวิกฤตการณ์ 13 วันในทะเลบอลติก
ครับ
เหตุการณ์ที่เปลี่ยนกฎการเผชิญหน้าระหว่างนาโต้กับรัสเซียไปเลย เราจะมาดูกันว่าสงครามเงาที่รัสเซียเคยคิดว่าตัวเองคุมเกมมาตลอดเนี่ย มันจบลงได้ยังไง
ที่ผ่านมาต้องยอมรับเลยครับว่า รัสเซียเล่นเกมที่เรียกว่าสงครามเงา หรือ Grey Zone Warfare ในทะเลบอลติกได้ค่อนข้างดี
ค่ะ ก็คือคอยหยั่งเชิงมาตลอดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เขาทดสอบแนวป้องกันของนาโตอยู่เรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการส่งเรือดำน้ำเข้ามาป้วนเปี้ยน ตัดสายเคเบิลใต้น้ำบ้าง หรือว่าส่งเครื่องบินรบมาบินเฉียดๆ
เพื่อดูปฏิกิริยา
ใช่ครับ เพื่อดูว่าจะทำยังไง ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะจบลงแค่การประท้วงทางการทูตออกมาประณามกันไป แล้วทุกอย่างก็เงียบ
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนเป็นการค่อยๆ ขยับเส้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเช้าวันที่ 17 ธันวาคม ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป อะไรคือจุดเปลี่ยนที่ว่าคะ
จุดเปลี่ยนคือเรือโฮเวอร์คราฟต์ของหน่วยพิทักษ์ชายแดนรัสเซียลำหนึ่งครับ ที่จงใจล่วงละเมิดพรมแดนทางทะเลของเอสโตเนียอย่างชัดเจนเลย
อืม
ทางฝั่งเครมลินก็ออกมาแก้ต่างตามสูตรเดิม บอกว่าเป็นความผิดพลาดในการนำทางอ้างนูนอานี่ไป
อ้างว่า GPS เสียอะไรแบบนี้หรือเปล่าคะ
ประมาณนั้นเลยครับ แต่หน่วยข่าวกรองของเอสโตเนียกับนาโตเขารู้ดีว่านี่ไม่ใช่ความผิดพลาด
แปลว่านี่คือการทดสอบที่จงใจและโจ่งแจ้งกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
ถูกต้องครับ มันคือปฏิบัติการหยั่งเชิง เพื่อทดสอบปฏิกิริยาของนาโตต่อมาตรา 5 โดยเฉพาะเลย
มาตรา 5 นี่คือหัวใจสำคัญของนาโต้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับสำหรับใครที่อาจจะยังไม่คุ้นเคย มาตรา 5 คือหลักการที่ว่าการโจมตีสมาชิกหนึ่งประเทศ เท่ากับการโจมตีสมาชิกทุกประเทศ
อ๋อ
ดังนั้นการที่รัสเซียส่งเรือข้ามพรมแดนเอสโตเนีย มันไม่ใช่แค่การท้าทายเอสโตเนียประเทศเดียว แต่เป็นการท้าทายพันธมิตรทั้งหมดเลย ตั้งแต่สหรัฐไปจนถึงตุรกี
โอเค ชัดเจนเลยค่ะ คือรัสเซียกำลังเคาะประตูบ้าน แล้วถามดัง ๆ ว่า มีใครอยู่ไหมกล้าหรือเปล่า ซึ่งปกติแล้วนาโต้ก็คงจะตอบโต้ด้วยช่องทางการทูต แต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิมเลยแม้แต่น้อยครับ และนี่คือสิ่งที่รัสเซียคาดไม่ถึงเลยจริงๆ
ยังไงคะ
แทนที่จะมีการประท้วงทางการทูต รัฐมนตรีต่างประเทศของเอสโตเนียกลับเรียกแถลงข่าวด่วน แล้วประกาศสิ่งที่เรียกว่ากฎการปะทะ หรือ Rule of Engagement ฉบับใหม่
กฎการปะทะใหม่มันว่าไว้ยังไงคะ ฟังดูจริงจังมาก
เขาประกาศชัดถ้อยชัดคำเลยครับว่า นับจากนี้ไป การรุกรานทางทหารใด ๆ ก็ตามจากรัสเซีย ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ จะถูกตอบโต้กลับไปยังใจกลางของรัสเซีย
โอ้โห
แล้วเขาก็ไม่ได้พูดลอยๆนะครับ เขาชี้เป้าไปที่จุดยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนมาก นั่นคือเรือบรรทุกน้ำมันทุกลำที่ออกจากท่าเรือเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก
เรือบรรทุกน้ำมัน ซึ่งเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจของรัสเซียเลย
ใช่ครับ เส้นเลือดใหญ่ของทั้งเศรษฐกิจและกองทัพเลย
โห นี่มันไม่ใช่แค่การตอบโต้แล้วนะคะ แต่มันการขู่ว่าจะตัดเส้นเลือดใหญ่เลย เหมือนกับบอกว่า ถ้าคุณตบหน้าเรา เราจะไม่ตบคืนนะ แต่เราจะไปเผาบ้านคุณ นี่มันยกระดับความเสี่ยงขึ้นไปสูงมาก
เสี่ยงมากครับ แต่มันคือการประกาศยุทธศาสตร์ที่พุ่งเป้าไปยังจุดตายของรัสเซียโดยตรงเลย
จุดตายที่ว่าคือ
คือระเบียงเศรษฐกิจที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กครับ มันกว้างแค่ 6 ไมล์ทะเลเอง แต่น้ำมันและก๊าซที่ส่งออกกว่า 60%ของรัสเซียต้องผ่านช่องทางนี้
โอ้โห
ที่สำคัญที่สุดเลยครับ คือเอสโตเนียประกาศคำขู่ที่น่าทึ่งนี้ออกไปแล้ว แต่คำขู่ก็เป็นแค่ลมปาก นาโต้จะทำให้คำขู่นี้กลายเป็นจริงได้ยังไง โดยที่ไม่ต้องจุดชนวนสงครามโลกครั้งที่ 3 ขึ้นมา การจะไปจมเรือบรรทุกน้ำมันสักลำ มันก็คือการประกาศสงครามดีๆ นี่เอง แล้วพวกเขาจะทำยังไงกันคะ
นั่นคือคำถามล้านดอลลาร์เลยครับ และคำตอบของมันก็ไม่ได้อยู่ที่เรือรบหรือขีปนาวุธเลย
อ้าว
แต่อยู่ในกองเอกสารและข้อบังคับทางกฎหมาย ซึ่งเป็นสิ่งที่แยบยลกว่ามาก
น่าสนใจมากค่ะ เอาละค่ะ เพียงแค่ 72 ชั่วโมงหลังจากคำประกาศของเอสโตเนีย สวีเดนซึ่งเป็นสมาชิกใหม่ของนาโตก็เริ่มเคลื่อนไหวก่อนใครเพื่อนเลย
ใช่ครับ ในคืนวันที่ 20 ธันวาคม เรือรัสเซียชื่อแอดเลอร์ก็ถูกยึด
แต่ไม่ใช่ด้วยเรือรบหรือหน่วยคอมมานโด คือจากข้อมูลเนี่ยเรือแอดเลอร์เป็นเรือเก่าที่อยู่ในบัญชีกองเรือเงาของรัสเซียอยู่แล้ว สภาพมันก็ทรุดโทรมมาก ไม่มีประกันภัยที่ได้มาตรฐานสากล
ค่ะ
ทีมตรวจสอบของสวีเดนเลยอาศัยอำนาจตามกฎหมายความปลอดภัยทางการเดินเรือ และกฎหมายสิ่งแวดล้อม ประกาศให้เรือลำนี้เป็นระเบิดเวลาลอยน้ำที่อาจก่อให้เกิดหายนะทางนิเวศวิทยาได้
แล้วก็เข้ายึดตามกฎหมายเลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะคะ คือแทนที่จะบอกว่า เราจะยึดเรือคุณเพราะคุณเป็นภัยต่อความมั่นคง เขากลับบอกว่า เรายึดเรือคุณเพราะเรือคุณเก่าเกินไปและอาจทำน้ำมันรั่ว อย่างนั้นเหรอคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ นี่คือการเปลี่ยนสนามรบอย่างสิ้นเชิง มันคือการใช้กฎหมายเป็นอาวุธหรือที่เรียกว่า lawfare
แล้วรัสเซียจะตอบโต้เรื่องนี้ยังไงล่ะคะ
ก็ตอบโต้ยากมากครับ จะยิงขีปนาวุธใส่สวีเดนเพื่อตอบโต้กฎระเบียบด้านสิ่งแวดล้อมเหรอครับ มันทำไม่ได้อยู่แล้ว
นั่นสิคะ
การกลับคำของสวีเดนจึงเป็นการสร้างบรรทัดฐานทางกฎหมายที่แยบยลและปลอดภัยมาก เป็นการบอกว่า เราสามารถหยุดเรือของคุณได้ทุกเมื่อ โดยใช้กฎของเราเอง แล้วคุณทำอะไรไม่ได้เลย
นี่มันฉลาดสุดๆ ไปเลยนะคะ คือเปลี่ยนเกมจากหมากรุกการทหารที่รัสเซียถนัด มาเป็นเกมกฎหมายที่ตะวันตกเป็นคนเขียนกฎเองทั้งหมด
ใช่เลยครับ
การกระทำของสวีเดนครั้งนี้ก็เหมือนการเปิดประตูบานแรก และฟินแลนด์ก็พร้อมที่จะเดินตามเข้ามาทันที
ครับ อีก 10 วันต่อมาในคืนวันที่ 30 ธันวาคม ก็เกิดเหตุการณ์ที่ตึงเครียดยิ่งกว่ากับเรืออีกลำหนึ่งชื่อฟิตเบิร์ก
เหตุการณ์นี้เขาว่ากันว่าเหมือนฉากในหนังสายลับเลยทีเดียว
ใช่ครับ เพราะพฤติกรรมของเรือฟิตเบิร์กในคืนนั้น มันน่าสงสัยเกินกว่าจะเป็นเรื่องบังเอิญไปมาก
ยังไงคะ
ข้อมูลจากระบบติดตามเรือและก็หน่วยข่าวกรองระบุว่า เรือลำนี้แล่นไปทอดสมอในจุดที่ละเอียดอ่อนมาก คือตรงบริเวณที่วางสายเคเบิลข้อมูลและท่อส่งก๊าซ Baltic Connector ที่เชื่อมระหว่างฟินแลนด์กับเอสโตเนีย พอดีเป๊ะเลย
และกัปตันเรืออ้างว่าอย่างไรคะ คงไม่ได้บอกว่ามาจอดชมวิวนะคะ
กัปตันอ้างว่าสภาพอากาศเลวร้ายครับ เลยต้องทอดสมอเพื่อความปลอดภัย
อืม ฟังดูก็มีเหตุผล
แต่ประเด็นที่น่าสงสัยคือ แทนที่จะดับเครื่องยนต์ตามปกติเมื่อทอดสมอ เขากลับเร่งเครื่องยนต์เต็มกำลัง แล้วลากสมอเรือที่หนักหลายตัน ครูดไปกับพื้นทะเลเป็นระยะทางหลายกิโลเมตร
อะไรนะคะ
ครับลากไปตามแนวของท่อส่งก๊าซและสายเคเบิลพอดีเป๊ะเลย
เดี๋ยวนะคะ ขอทำความเข้าใจก่อน ปกติถ้าอากาศไม่ดีก็ต้องจอดนิ่ง ๆ เพื่อรอให้พายุผ่านไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่นี่กลับเร่งเครื่องเต็มที่แล้วลากสมอไปตามพื้นทะเล ฟังดูเหมือนจงใจใช้สมอเป็นอาวุธเพื่อทำลายโครงสร้างพื้นฐานใต้น้ำเลย นี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วค่ะ
มันคือลักษณะของการพยายามก่อวินาศกรรมอย่างชัดเจนครับ และแน่นอนว่าฟินแลนด์ไม่ยอมปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นเฉยๆ
ก็ต้องไล่ล่าสิคะ
พวกเขาส่งหน่วยยามฝั่งออกไล่ล่าทันที และการไล่ล่าก็ไปจบลงแบบฉิวเฉียดมาก
ฉิวเฉียดยังไงคะ
หน่วยยามฝั่งฟินแลนด์สกัดจับเรือฟิตเบิร์กได้ในเขตเศรษฐกิจจำเพาะของฟินแลนด์ ห่างจากเขตน่านน้ำสากลแค่ไม่กี่เมตรเท่านั้นเองครับ
เรียกว่าถ้าช้าไปอีกนิดเดียวเรือลำนี้ก็จะหนีเข้าระยะปลอดภัยไปได้ แล้วรัสเซียโต้แย้งเรื่องนี้อย่างไรบ้างคะ เพราะนี่คือการขึ้นไปยึดเรือพาณิชย์เลยนะ
รัสเซียโต้แย้งตามหลักกฎหมายทะเลสากลเลยครับว่า คุณไม่มีสิทธิ์แตะต้องเรือพาณิชย์ของเราในเขตเศรษฐกิจจำเพาะ
แล้วฟินแลนด์ตอบว่าไงคะ
ฟินแลนด์ตอบกลับไปว่า นี่ไม่ใช่เรือพาณิชย์อีกต่อไป แต่เป็นสถานที่เกิดเหตุอาชญากรรม ตำรวจฟินแลนด์เลยบุกขึ้นเรือและจับกุมลูกเรือทั้งหมด ในข้อหาก่อวินาศกรรมร้ายแรง
โอ้โห
การจับกุมครั้งนี้คือการตอกย้ำคำประกาศของเอสโตเนียให้เป็นรูปธรรมเลยครับ คำขู่ในวันที่ 17 ได้กลายเป็นกุญแจมือเหล็กในวันที่ 30 ไปแล้ว
เป็นการส่งสารที่ชัดเจนมากว่ายุคที่เรือรัสเซียจะทำอะไรก็ได้ในทะเลบอลติกมันจบลงแล้ว
จบลงโดยสมบูรณ์ครับ
เอาละค่ะ เราเห็นภาพเหตุการณ์เฉพาะหน้ากันไปแล้ว ทั้งการยึดเรือแอดเลอร์ด้วยข้อกฎหมาย และการจับกุมเรือฟิตสเบิร์กในข้อหาก่อวินาศกรรม แต่นี่เป็นเพียงแค่ส่วนเล็กๆ ของยุทธศาสตร์ที่ใหญ่กว่านั้นมากใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เรามาดูกันว่าทั้งหมดนี้มีความหมายอย่างไรในภาพรวม และทำไมเรื่องนี้ถึงเป็นสิ่งที่ทำให้ปูตินต้องกังวลจนนอนไม่หลับ
ถูกต้องครับ การยึดเรือแค่สองลำเป็นเหมือนการยิงปืนนัดแรกเพื่อส่งสัญญาณเตือน แต่ผลกระทบของยุทธศาสตร์นี้มันใหญ่กว่านั้นมหาศาล
ค่ะ
ถ้าเรากางแผนที่ดูจะเห็นจุดคอขวดหรือ choke point ที่สำคัญที่สุดของรัสเซียในฝั่งตะวันตก นั่นคือท่าเรือเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กในอ่าวฟินแลนด์ ที่นี่คือทางออกเดียวของน้ำมันและสินค้าส่งออกของรัสเซียสู่ตลาดโลกในทะเลบอลติก
จุดคอขวดนี้มีความสำคัญทางเศรษฐกิจมากแค่ไหนคะ
สำคัญอย่างยิ่งยวดครับ ในแต่ละวันมีน้ำมันประมาณ 1.5 ล้านบาร์เรลที่ต้องผ่านช่องแคบนี้
1,500,000 บาร์เรลต่อวัน
ใช่ครับ คิดเป็นมูลค่าก็ราวๆ 100 ถึง 120 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อวัน หรือตกเดือนละกว่า 3,000 ล้านดอลลาร์
3,000 ล้านดอลลาร์ต่อเดือน
ครับ ซึ่งเงินจำนวนนี้คือเส้นเลือดที่หล่อเลี้ยงเครื่องจักรสงครามของรัสเซียในยูเครนโดยตรงเลย
แปลว่าการที่นาโต้สามารถควบคุมเส้นทางนี้ได้ ก็เท่ากับว่าพวกเขากำกุญแจสำคัญที่จะบีบคั้นเศรษฐกิจรัสเซียให้ขาดอากาศหายใจได้เลย
ใช่ครับ
และยุทธศาสตร์นี้ก็ไม่ได้กระทบแค่เรือบรรทุกน้ำมันทั่วไป แต่ยังพุ่งเป้าโจมตีกองเรือเงาของรัสเซียโดยตรงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับกองเรือเงานี่แหละคือจุดอ่อนสำคัญที่ซ่อนอยู่ มันประกอบด้วยเรือบรรทุกน้ำมันเก่าๆ กว่า 600 ลำ ที่ส่วนใหญ่ขาดการบำรุงรักษา
ค่ะ
และที่สำคัญคือไม่มีประกันภัยที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล แต่กฎใหม่ที่นาโต้นำมาบังคับใช้นั้นเรียบง่ายและทรงพลังมาก
คือกฎอะไรคะ
คือกฎว่าถ้าเรือของคุณไม่มีประกันที่น่าเชื่อถือ หรืออุปกรณ์ความปลอดภัยไม่ผ่านมาตรฐานสากล คุณก็ไม่สามารถผ่านหน้าน้ำของเราได้
แล้วทำไมรัสเซียถึงสร้างระบบประกันภัยของตัวเองขึ้นมาทดแทนไม่ได้อะคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของเงิน แต่เป็นเรื่องของความน่าเชื่อถือที่สั่งสมมานานหลายร้อยปี
อ๋อ
สถาบันอย่าง Lloyds of London หรือกลุ่ม P&I Clubs ระดับโลกเนี่ย เขามีเงินทุนสำรองและเครือข่ายความเชื่อมั่นที่ครอบคลุมทั่วโลก การจะประกันเรือที่บรรทุกสินค้ามูลค่าหลายร้อยล้านดอลลาร์ได้ มันต้องใช้ความน่าเชื่อถือมหาศาล
ซึ่งรัสเซียสร้างขึ้นมาเองในเวลาสั้นๆ ไม่ได้
ไม่ได้เลยครับ ดังนั้นกฎข้อนี้ข้อเดียว จึงนำให้กองเรือเงาทั้ง 600 ลำของรัสเซีย กลายเป็นเศษเหล็กที่ไร้ประโยชน์ในทะเลบอลติกไปในทันที
เข้าใจแล้วค่ะ คือถึงมีเรือแต่ก็ออกทะเลไปทำการค้าที่ไหนไม่ได้ เพราะไม่มีใครยอมรับ แล้วผลกระทบไม่ได้หยุดอยู่แค่การส่งออกน้ำมันใช่ไหมคะ แต่ยังลามไปถึงดินแดนส่วนแยกอย่างคาลินินกราดด้วย
แน่นอนครับ คาลินินกราดตอนนี้ตกอยู่ในสถานะที่น่าหวาดวิตกมาก กลายเป็นเกาะแห่งความกลัว ที่ถูกล้อมรอบด้วยดินแดนของเนโตโดยสมบูรณ์แบบ
เพราะปกติเส้นทางส่งกำลังบำรุงก็ถูกจำกัดอยู่แล้ว
ใช่ครับ เส้นทางรถไฟก็ถูกจำกัดโดยลิทัวเนียทำให้เส้นทางหลักที่เหลืออยู่ คือทางทะเลจากเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก แต่เมื่อเส้นทางทางทะเลนี้ถูกคุกคาม คาลินินกราดก็จะกลายเป็นเหมือนตัวประกันทันที
ถ้าเส้นทางนี้ถูกบิดเมื่อไหร่
คาลินินกราดก็จะขาดแคลนทุกสิ่งทุกอย่าง ตั้งแต่เสบียงสำหรับกองทัพ เชื้อเพลิง ไปจนถึงอาหารสำหรับพลเรือนเลยครับ
ฟังดูเป็นสถานการณ์ที่กดดันรัสเซียอย่างยิ่งเลยนะคะ แล้วเรื่องนี้ส่งผลกระทบไปไกลถึงมหาอำนาจอีกขั้วหนึ่งอย่างจีนบ้างไหมคะ
กระทบโดยตรงและรุนแรงกว่าที่คิดครับ เรื่องนี้คือการสั่นคลอนความฝันเรื่องเส้นทางสายใหม่ขั้วโลก หรือ Polar Silk Road ของจีนอย่างจังเลยทีเดียว
อ๋อ ที่จีนจะใช้เส้นทางผ่านมหาสมุทรอาร์กติก
ใช่ครับ แนวคิดของจีนคือการใช้เส้นทางเดินเรือผ่านน่านน้ำรัสเซีย ซึ่งเป็นทางลัดเพื่อเชื่อมต่อกับตลาดยุโรป โดยมีรัสเซียเป็นผู้ค้ำประกันความปลอดภัยตลอดเส้นทาง
แต่เหตุการณ์ยึดเรือฟิตเบิร์กมันไปทำลายความเชื่อมั่นนั้น
ถูกต้องครับ มันเป็นการส่งสารที่ชัดเจนไปถึงปักกิ่งว่า เส้นทางเดินเรือของรัสเซียไม่ปลอดภัยอีกต่อไป ขนาดเรือที่ออกจากสวนหลังบ้านตัวเองยังเอาตัวไม่รอดเลย แล้วจะไปรับประกันความปลอดภัยให้กองเรือสินค้ามูลค่ามหาศาลของจีนตลอดเส้นทางอาร์กติกได้ยังไง
นั่นสิคะ
เรื่องนี้ทำลายสถานะของรัสเซียในฐานะพันธมิตรที่น่าเชื่อถือในสายตาของจีนลงไปมาก และทำให้รัสเซียยิ่งโดดเดี่ยวมากขึ้นไปอีกในเวทีโลก
สรุปแล้วสิ่งที่เราได้เห็นจากข้อมูลทั้งหมดนี้คืออะไรคะ มันดูเหมือนว่าภายในเวลาแค่ 13 วัน นาโต้ได้พลิกเกมอย่างสมบูรณ์เลย
ครับผม พวกเขาเปลี่ยนจากการใช้การป้องปรามทางทหารแบบเดิมๆ มาสู่สิ่งที่เรียกว่าสงครามกฎหมาย หรือ lawfare โดยใช้ระบบราชการ กฎหมายสิ่งแวดล้อม และข้อบังคับการประกันภัย มาเป็นอาวุธที่มองไม่เห็น แต่กลับทรงพลังอย่างยิ่ง
ใช่ครับ เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นหน้าต่างสู่อิสรภาพและยุโรป ตอนนี้กลับกลายเป็นกำแพงของห้องขังไปเสียแล้ว
มันคือการเปลี่ยนแปลงกระบวนทัศน์ครั้งใหญ่เลยครับ พลังทางทหารที่แข็งกร้าวของรัสเซียที่เคยใช้ได้ผลมาตลอด กลายเป็นสิ่งไร้ประโยชน์เมื่อต้องเผชิญกับกลยุทธ์ทางกฎหมายและเศรษฐกิจที่แยบยลเลยนี้
อืม
ตะวันตกได้ค้นพบวิธีที่จะทำให้เศรษฐกิจและเครื่องจักรสงครามของรัสเซียเป็นอัมพาต โดยที่ไม่ต้องยิงกระสุนแม้แต่นัดเดียว
เป็นการลากสงครามเข้าไปในสนามรบที่รัสเซียอ่อนแอที่สุด
ใช่ครับ นั่นคือสนามของกฎหมายระหว่างประเทศและระบบการเงินโลก และตอนนี้เมื่อฟินแลนด์และสวีเดนเข้าร่วมนาโต ชายฝั่งทั้งหมดของทะเลบอลติก ยกเว้นส่วนเล็กๆ ของรัสเซีย ก็กลายเป็นดินแดนของนาโต้ทั้งหมด ทะเลบอลติกได้กลายเป็นทะเลสาบของเนโตโดยสมบูรณ์แล้วจริง ๆ บทวิเคราะห์เหล่านี้ได้แสดงให้เห็นถึงการวางหมากที่รัดกุมอย่างยิ่งในทะเลบอลติก แต่กลยุทธ์สงครามกฎหมายนี้ ซึ่งก็คือการใช้กฎระเบียบเป็นอาวุธ ดูเหมือนจะเป็นเครื่องมือใหม่ที่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับ นี่จึงนำไปสู่คำถามที่น่าขบคิดทิ้งท้ายไว้ค่ะว่า หากโมเดลนี้สามารถจัดการกับมหาอำนาจในทะเลบอลติกได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้ว พื้นที่อื่น ๆ ในโลกที่กำลังมีความขัดแย้งอยู่ จะมีการนำกลยุทธ์การบีบคั้นทางเศรษฐกิจและกฎหมายในลักษณะนี้ ไปปรับใช้เพื่อจัดระเบียบภูมิรัฐศาสตร์ใหม่หรือไม่ และผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นโดยที่เราอาจไม่คาดคิดนั้น จะเป็นอย่างไรคะ